มันมีกลุ่มคนไปปั่นว่าผมฟอกเงิน
แล้วพี่ฟอกจริงปะคะ
ถ้าฟอกคงไม่มาทำสื่อแบบนี้หรอกให้เป็นเป้าสายตาอยู่เงียบๆไม่ดีกว่าหรอคือในข่าวมันเขียนว่า CEO ดังหลอกร่วมลงทุนแต่จริงๆอ่ะเขาหลอกเราร่วมลงทุนกับเขา
ทำไมเขาถึงหลอกพี่อะ
เขาได้เงินจากเราไป
แล้วเขาไม่คืน
อย่าว่าแต่แบ่งผลกำไรเลยเงินทุนเนี่ยยังไม่คืนมาเลยอ่ะหรือบางเคสก็ไม่จ่ายเลยแล้วก็หายไปเลย
ถ้าปื้มไม่บอกให้พี่หยุดลงทุนนะพี่ก็ยังได้เงินอยู่แหละเงินพี่อะ
คิดว่าตอนนี้ก็มันก็คงยังจ่ายอยู่เพราะมันเอาเงินเรามาจ่ายไง
แล้วเงินพี่ก็จะหายไปเรื่อยๆเยอะขึ้น
หายไปเรื่อยๆเพราะเขาจะเอาเงินเรามาจ่ายเรื่อยๆ
แล้วตอนเห็นข่าวว่าเขาไปแจ้งหน่วยงานว่าเราฟอกเงินรู้สึก
เรามองว่ามันตลกไงมันมองว่าแบบทำผิดได้เป็นถูกอ่ะ
ไม่เราสงสัยว่าพี่ไม่คิดจะทำอะไรหน่อยอะคะ
อันนี้ขออุบไว้ก่อนละกันว่าจะทำอะไร
ทุกวันนี้คุณแมนทำธุรกิจอะไรบ้าง
รถยนต์มีอสังหาริมทรัพย์ของคุณพ่อที่ให้เช่าพื้นที่ซึ่งธุรกิจเราอ่ะก็ทำมา40กว่าปีแล้วนะครับ40กว่าปีเลยนะจากรุ่นพ่อเลย <laughs> มันไม่ได้อยู่ๆมันมาสำเร็จอย่างนี้นะ
แล้วชาวเน็ตบางคนอ่ะเขาก็เชื่อเป็นตุเป็นตะเลยนะว่าแบบพี่แมนแบบนิ่งเงียบเกินไปหรือเปล่ากลัวอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขี้เกียจเสียเวลาเรารู้ว่าเขาเอาเงินไปทำอะไร
แล้วในเรื่องที่แบบพี่อ่ะเหมือนปล่อยกู้แบบนอกระบบเกินกว่าดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ได้ปล่อยกู้พี่ร่วมทุน เขาเป็นคนเสนอทั้งหมดเพราะสัญญาแต่ละฉบับอะผลกำไรที่จะแบ่งไม่เท่ากัน
คนที่มาเสนออ่ะคือเขาทั้งหมดเลยหรือว่าพี่
เขาเสนอทั้งหมดพี่ไม่เคยเสนอ
ผลกำไรใช่ไหมคะ
ถูกต้องแต่ทีนี้มันก็บิดเป็นอย่างอื่นไงเพราะว่าเขารู้ช่องกฎหมายไงพอเขารู้ช่องกฎหมายจะจู่โจมเป็นเรื่องอื่นไปแล้วก็ทำผิดให้เป็นถูก
แล้วก็เนียนๆแบบไม่ใช่หนี้หลังก็บอกว่ามีคอมเมนต์แบบทำเป็นแบบชอบช่วยคนแบบเนี้ยฟอกเงินแน่ๆเลย
ฟอกเพื่อและที่สำคัญนะใครมาเต็นท์ผมอ่ะเดี๋ยวคุณก็จะเห็นผมจริงๆว่าแบบผมก็ยืนอยู่หน้าเต็นท์นั่นแหละถ้าเราฟอกจริงนะเราไม่ work hard เราอยู่หลังบ้านแล้วทำตัวรวยเงียบๆดีกว่าทำให้ตัวเองเป็นจุดเด่นทำไมต้องคิดนิดนึงครับ
พี่แมนสรุปเลยฟอกไม่ฟอกคะ
ผมไม่ได้ฟอกครับใครสงสัยอะไรมาถามหน้าเต็นท์ได้เลยหรือใครเจอผมมาถามได้เลยสำหรับพวกที่กล่าวหาว่าผมฟอกเงินนะครับดูปากผมนะปัญญาอ่อนกูฟอกกับสีฟันกูเว้ย
ยาสีฟันอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ